สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศสวนผักคือเก่า มื้อนี้อากาศก็หนาวค่ะ สาวหม่องก็วัดอุณหภูมิไว้อยู่ข้างแปลงผักนี่พี่น้อง สาวหม่องก็ห้อยเทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดวัดอุณหภูมิเด้อค่ะ พาไปลุ้นกันว่าสิจักองศาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวอยู่ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าจักองศา เดี๋ยว น้ำหมอกก็ประหลอดพี่น้อง มันบ่เห็นน้ำหมอกมื้อนี้ลงหลายค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ พุทธะ น้ำหมอกคัก หนาวเย็นน้ำหมอกค่ะ เอ้า เนี่ยถ่ายยามมื้อเช้ากล้องคือสิมัวมัวแน่เด้อค่ะ ใส่ล่ะ หาหลายบ่พอพี่น้องเอ้ย เออนี่ สิบสององศาเด้อค่ะ นี่ มื้อนี้อากาศอยู่ที่ สิบสององศาค่ะ นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะนี่ อยู่ที่สิบสององศาค่ะ อากาศหนาวค่ะ ช่วงเช้าๆบรรยากาศดีค่ะ เมื่อวานนี้ก็เก็บดอกหอมไปหน่อยนึง ช่วงนี้กระเทียมใกล้สิออกดอกแล้วเด้อค่ะ ช่วงนี้เป็นกระเทียมไอ้กำลังสิออกดอกค่ะพี่น้อง ใบก็สิเหลืองแน่นิดหน่อย เพราะว่าสาวหม่องงดน้ำมือเว้นมือค่ะ มื้อก่อนนี่บ่ได้หดน้ำ มือมือวานนี่หดน้ำค่ะ ตอนแลง บัดนี้มื้อนี้สาวหม่องก็สิงดน้ำอีกค่ะ งดน้ำมื้อหนึ่ง หดมือเว้นมือนะพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าผักกระเทียมกำลังสิออกดอก เพิ่นก็สิใบเริ่มเหลืองเลยค่ะ เริ่มเหลืองน้อยนึงนี่ นี่นี่ดอกกระเทียมขึ้นมาเป็นบางต้นแล้วเด้อพี่น้องนี่ ถ้ากระเทียมออกดอกจะส่งสัญญาณผักสิลงหัวแล้วค่ะ อีกจักหน่อยลำต้นเพิ่นก็สิอ่อนล้มลงมา ค่อยเฮากู้เด้อค่ะ ค่อยกระเทียมสิแก่เต็มที่ แต่เฮาไปกู้ตอนเป็นดอกกระจิ่งอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาไปกู้ตอนช่วงนี้ กระเทียมก็สิบ่แก่เต็มที่เด้อค่ะ มันสิเก็บบ่ได้ดน ปกติกระเทียมนี่เก็บได้เป็นปีกว่าค่ะ กระเทียมนี่ปลูกปีละเที่ย ปลูกได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวเด้อค่ะ ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ปลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง ปลูกได้แต่อยู่ในร่ม เพิ่นก็สิเป็นแต่ใบ เป็นได้บ่โดนเพิ่นก็สิเหลืองซีดค่ะ เฮาปลูกกินใบได้อยู่ แต่ว่าถ้าปลูกเอาหัวแบบนี้บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่ากระเทียมนี่เป็นอิหยังที่มักอากาศหนาวๆค่ะ เป็นโตในซอยปรุงลำต้นปรุงใบพร้อม เพราะว่าหน้าหนาวจะมีน้ำหมอกหลาย แล้วก็ไนโตรเจนอยู่ในน้ำหมอกนี่จะสูงค่ะ เฮาก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอิหยังมากมายดอกพี่น้อง เพราะว่าผักก็กินน้ำหมอก ปีใดอากาศบ่ค่อยหนาวผักสิบ่ค่อยงามเด้อค่ะ ถ้าปีใดอากาศหนาวเย็นดีๆนี่ มีน้ำหมอกหลายๆนี่ผักก็สิมักค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งแต่น้ำหมอกเกาะใบหญ้าใบหยังนี่ ยามมื้อเช้านี่ค่ะ สาวหม่องถ่ายตอนหกโมงกว่าๆเด้อนะคะนี่ น้ำหมอกกับใบหญ้าใบหยังนี่ โอ้ย มันคักค่อยนะพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ น้ำหมอก พู้นน่ะ น้ำหมอกหลายคักค่ะ นี่ล่ะ กระเทียมเป็นอิหยังที่ว่าแบบหน้าหนาวเนาะค่ะ มีพี่น้องทั้งบ้านถามสาวหม่องเข้ามาว่าเนาะค่ะ บอกวิธีการปลูกหอมแดงกระเทียมแหน่ว่าซั่นว่า เคล็ดลับการปลูกก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง เราก็เตรียมดิน แล้วก็โรยปูนขาว แล้วก็ไถพรวนอีกเทื่อนึงเพื่อให้ฆ่าเชื้อราในดินเนาะค่ะ บัดนี้หอมแดงกับกระเทียมก็ปลูกคือกันเลยค่ะ บ่แตกต่างกันเลย เฮ็ดแปลงขึ้น แล้วก็พรวนดินดีๆต้องจะปลูก แล้วก็รดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นสูตรเสมอค่ะ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ใส่รองพื้น แล้วก็เฮาก็ปลูกเลยค่ะ เอากระเทียมมาปลูกกับหอมมาปลูกเลยค่ะ แล้วแต่เฮาสิปลูกห่างส่ำใดระยะห่าง เฮาก็ปลูกแบบบานๆ เฮาก็กะระยะคืบหนึ่งสิก็ได้พี่น้อง คืบหนึ่ง คืบหนึ่งก็ได้กระเทียมนะคะ แต่ว่าต้นหอมแดงสาวหม่องปลูกสองคืบค่ะ คืบหนึ่ง สองคืบ เพราะว่าหอมแดงเพิ่นสิแตกกอใหญ่ สาวหม่องอยากได้หัวใหญ่ๆ ก็เลยปลูกห่างค่ะ พี่น้องบ่ต้องเสียดายพื้นที่เด้อค่ะนั่น ต้นหอมแดงสาวหม่องก็ปลูกห่าง บัดนี้พอเพิ่นแตกเหง้าออกมาแล้วเพิ่นก็เหง้าใหญ่ เพิ่นก็สิจอดกันเองค่ะ ก็สิจอดก็สิจดกันเอง นี่ค่ะ พอปลูกแล้วเราก็คลุมฟาง หรือคันบ่มีฟางมีพี่น้องมีแกบก็ใส่แกบค่ะ พอใส่แกบแล้วเราก็ใส่ฝุ่น ฝุ่นก็เป็นฝุ่นขี้งัว ขี้ควาย ขี้ไก่ ขี้เป็ดก็ได้ค่ะ ขี้หมูก็ได้ค่ะ ใส่โรยหน้ารองพื้นไปเลย ใส่หลายๆจักหน่อยเด้อค่ะ ช่วงแรกๆแล้วก็รดน้ำเปียกๆค่ะ รอให้ผักเราป่ง พอผักเราป่ง เราก็รดน้ำตามปกติเด้อค่ะ บ่ต้องรดเปียกเด้อ ช่วงนั้นน่ะรดตามปกติ เพราะผักมีความชุ่มชื้นเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวช่วงเราปลูกใหม่ๆอาจสิเป็นลมหนาวมามันก็ลมพัดน้ำพัดหยังเหือดแห้งไปจั่งซี้นะเราก็ต้องรดทุกมื้อ รดยามมื้อเช้าทุกเช้าก็ได้ค่ะหรือว่าพี่น้องบ่มีเวลายามมื้อเช้าก็รดยามมื้อแลงช่วงบ่ายๆบ่ายสามครึ่งบ่ายสี่โมงแลงจั่งซี้นะคะช่วงหน้าหนาวช่วงถ้าเป็นบ่ายสามอากาศก็สิบ่ร้อนดอกพี่น้องก็สิรดได้เลยค่ะบ่ายสามน่ะบ่ร้อนปานใดค่ะอากาศพอดีเดี๋ยวมันก็แดดลมลมตกมาอากาศก็สิหนาวเย็นลงมาอีกค่ะช่วงแลงซี้นะรดช่วงเช้าก็ได้ช่วงบ่ายๆแลงๆก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะนี่ ที่สาวหม่องบอกนี่ล่ะเคล็ดลับการปลูกอันนี้สาวหม่องงดน้ำเพราะสิเอาหัวเด้อค่ะเพราะว่าผักเพิ่นก็เริ่มออกดอกแล้วน่ะ เริ่มออกดอกแล้วฟังปุ่นเป็นดอกขาวๆก็เป็นดอกเลยค่ะบางต้นค่ะว่าเป็นเบิดซุต้น นี่ค่ะ ระยะการกู้นี่ก็คือสามเดือนเด้อค่ะพี่น้องกระเทียม สามเดือนจะดีที่สุดค่ะหอมแดงคือกันพี่น้องถ้าเฮาบ่ฟ้าวขายน่ะ สามเดือน หรือว่าสองเดือน กับอีกสองอาทิตย์ สองเดือนครึ่งกว่าๆก็กู้ได้ค่ะแต่ว่าอาจสิบ่แก่เต็มที่ เราก็ต้องกะว่าสามเดือนกู้พอดีค่ะ กระเทียมกับหอมแดงสามเดือนแต่ส่วนมากหอมแดงจะลงหัวก่อนกระเทียมเด้อค่ะถ้าปีใด อากาศหนาวสม่ำเสมอผักบัวหรือว่าหอมแดงจะลงหัวก่อนกระเทียมกระเทียมสิลงหัวหลังหอมแดงแต่ว่ากะใกล้เคียงกันพี่น้องไล่ๆกัน ปลูกทุกปีสาวหม่องสิได้กู้หอมแดงออกเบิดก่อนพอกู้หอมแดงออกเบิดแล้ว สาวหม่องก็สิได้มากู้กระเทียมเด้อค่ะ นี่ล่ะเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะคือหอมแดงแก่ก่อน นี่ มื้อนั้นห้อยสาวหม่องขวดเบิ่งค่ะ กำลังลงหัวลงขาไก่ก็บ่ทันได้ใหญ่คักดอกค่ะ นี่ค่ะ ถือว่างามเติบอยู่พี่น้องนี่กระเทียม บรรยากาศช่วงนี้ก็เสียงนกฮ้องดีดี เป็นบรรยากาศธรรมชาติ ทงไร่ทงนาสวนผัก นี่ล่ะสาวหม่องก็เลยมาถ่ายแล้วก็บอกเคล็ดลับการปลูกกระเทียม ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง เขาก็เฮ็ดตามที่สาวหม่องว่านั่นล่ะค่ะ สาวหม่องก็บ่ได้แม่นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็บ่ได้รู้อิหยังดอกเนาะพี่น้องก็ลองผิดลองถูกมา ก็ปลูกมาเท่าซุมื้อนี้ล่ะค่ะ เราก็เข้าใจหลักการในการปลูกกระเทียมมันเป็นการเรียนรู้ตัวพี่น้อง ปลูกเทื่อแรกเราก็บ่รู้ว่ากระเทียมหรือว่าต้นหอมแดงมักแบบใด เราก็ลองผิดลองถูกมาจนสะสมประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญในการปลูกเราก็สิได้ดีค่ะ ใหม่ใหม่อาจสิบ่งามปานใด ก็อย่าไปคิดว่าเออเจ้าของเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเราก็ต้องลองอีกค่ะสาวหม่องลองผิดลองถูกว่าใส่จั่งซั้นใส่จั่งซี้มันเป็นจั่งใดรดน้ำแบบใดเราลองด้วยตนเองแล้วเราจะรู้เองค่ะพี่น้องค่ะ บางที่บาง โอกาสเนาะดินก็บ่คือกันลางที่ก็เป็นดินทรายสาวหม่องก็สิบอกรดน้ำเปียกๆคือทางบ้านสาวหม่องก็บ่ได้หรือว่าบอกรดน้ำน้อยๆคือทางบ้านสาวหม่องก็บ่ได้ค่ะลางหม้องเพิ่นก็เป็นดินทรายลางหม้องเพิ่นก็เป็นดินร่วนลางหม้องเพิ่นก็เป็นดินเหนียวจั่งซี้นะ ก็สิบอกว่าคือกันเพราะว่าดินเหนียวบ้านสาวหม่องแร่ธาตุอาจสิหลายแหน่กว่าดินทรายเด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งแต่ต้นกระเทียมเพิ่นงามขนาดสาวหม่องใส่แต่แกบ กับขี้หมูนิดๆหน่อยๆ มันก็งามแล้วพี่น้องค่ะเบิ่ง นี่ค่ะ ดินเหนียวรดน้ำซุ่มหลายบ่ได้คือดินทรายเด้อค่ะเพราะว่าดินเหนียวระบายน้ำบ่ได้ดีคือดินทราย เราก็ต้องเรียนรู้ไปนำเด้อพี่น้อง เป็นการเรียนรู้เราก็เก็บทางอื่นมาประยุกต์ใส่แหน่เออถ้ามันใส่แล้วมันบ่ได้ผลคือจั่งอื่นเขาหรือว่าเราเบิ่ง YouTube แบบทางอื่นเขาเฮ็ดงามเราก็ลองเอามาเฮ็ดคือเขาเบิ่งจั่งซี้นะ ถ้าเผื่อมันบ่งามเราก็ปรับปรุงประยุกต์ไปจั่งเคยรดน้ำน้อยน้อยมันบ่ชุ่มฉ่ำเราก็รดน้ำหลายรดน้ำหลายลางเทื่อก็เป็นหัวเน่าตกละโลกตกน้ำต้นตุยไปจั่งซี้นะเราก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง สาวหม่องก็บอกบ่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็แนะนำแนวทางให้พี่น้องคนใดที่มักปลูกผักปลูกอยู่ปลูกกินจั่งซี้นะ ก็เลยจะมาแนะนำนิดๆหน่อยๆพี่น้องค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ถ่ายสั้นๆบานๆนี่ละค่ะก็บ่ได้มีสาระอิหยังมากมายดอกค่ะก็แค่นอนเฝ้าผักก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันซื่อๆนี่ละค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ผักสลัดสาวหม่องกำลังสิก่อใหญ่แล้วเด้ อีกจักหน่อยก็ได้เก็บกินแล้วค่ะนี่ผักสลัดเก็บกินเก็บขายนำค่ะ